วันนี้ก็ได้มาทำดิสเบรกอีกเช่นเคยนะครับ ที่นี่นะครับที่
ลงซ่อมแล้วแม็กช่างพรครับ
โรงซ่อมล้อแม็กช่างพรเหมือนเดิมนะครับผม ที่มีอะไรครบถ้วนดีนะครับ แล้วก็โรงกลึง มีโรงกลึงมีโรงเชื่อมให้เรียบร้อยนะครับผม ก็อยู่ที่นี่นะครับ มาทำที่นี่นะครับ ปั๊มปั๊มนี่น้องก็ใช้ไอ้นี่นะครับ ใช้ไอ้ ปั๊ม Racing Boy นะครับ Racing Boy ปั๊มตู้ปลานะครับ ซ้ายขวานะครับ ด้านขวาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เหลือแต่ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนี่เป็นน้ำมัน พิเศษนะสีเหลืองนะครับ สายโมลินนะครับผม เป็นสายของโมลิน แต่ว่าอาร์มอาร์มนี่ยังอาร์มนี่ยังรอพ่นสีอยู่นะครับ แต่ต้องรอดูกันก่อนนะครับ
แบบซี่ หัว แบบซี่น้ำมีอะไรเยอะเลย
อันนี้ก็
เอสพวกเอสเอาป่ะ ยังไม่เอา
อันนี้ก็เป็นปั๊ม
ยังไม่เอา
ปั๊มอะไรนะ ปั๊มอะไรนะครับเนี่ยน้อง อ๋ออะดิลินอะดิลินนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ
จากอินเดียครับสั่งจากอินเดีย
อะดิลินสั่งมาจากอินเดีย <laughs> เอาจริงเลย
เป็นของพี่ไดดิน
ปั๊มมา เป็นของบินลาดินไม่ใช่นะครับ เป็นยี่ห้ออะดิลินนะครับผม ของแท้ด้วยนะครับ ก็เป็นเป็นปั๊ม ปั๊มคล้ายๆ ปั๊มปักข้างทั่วไปนะครับ แต่ว่ามันมันเป็นสอง สอง pot สองข้างนะครับ อันนี้จะติดล้อหน่อยนะครับ งานตัวนี้จะติดล้อหน่อย ติดล้อด้านในนะครับ ขนาดว่าล้อ PCX ที่ว่าใหญ่ๆหนาๆแล้วยังติด ช่วงก้านนะครับผม จึงต้องทำ spacer รองออกมานะครับ หลายมิลอยู่นะครับ โดยฝีมือลงกลึงนะครับผม <laughs> โดยฝีมือลงกลึงแล้วกันไม่บอกฝีมือช่างกันแล้วกันเดี๋ยวเขาติดต่อมาเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมต่อไปนะครับ ว่าออกมามันจะเป็นแบบไหนนะครับผมมันจะน่าดูไหมนะครับ
ตอนนี้กำลังทำเฟรม ทำสีอันนี้ก็นี่ก็
กำลังทำสีอยู่นะครับ
สียังก็สีอาร์มวะ
ทำสีอาร์มอยู่นะครับ ไม่รู้ว่า น้องเขาเลือกสีอะไรนะครับ ผมยังไม่รู้เลย เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับมี PCX ปี ล่าสุดนี่นะครับ อันนี้ก็จะ ห้อยไว้ประมาณนี้นะครับพ่นสีนะครับ ครับ อาร์มตัวนี้เป็นสีคล้ายๆบอล บอลเทานะครับผม สีเทา ส่วนราคาสีนั้นนะครับก็ มีราคาแยกต่างหากจากการ ติดตั้งดิสเบรกนะครับ หากใครต้องการพ่นก็จะมีราคาอีกแบบหนึ่งนะครับผม มาครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับ แล้วแล้วเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูใกล้ๆนะว่า จะเป็นแบบไหนนะครับสำหรับ PCX คันนี้นะครับ ครับ ในสายตาของผมก็สวยงามนะครับผม พ่นสีให้สีคล้ายๆกันกับตัวปั๊มเลยนะครับ ตัวปั๊มกับสีรถนะครับ ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับงานสร้างขา อาร์มสดๆนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่ท่อยังไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ถ่ายให้ดูก่อนครับ แล้วก็ให้ดูเนื้อสีใกล้ๆแล้วกันนะครับ ต้องเปิดแสงด้วยนะครับ นี่ครับ เนื้อสี อันนี้ไม่ใช่สีทองนะ แต่ว่า ผมในในตัวผมผมชอบสีนี้มากกว่านะครับ สวยมากนะครับ สีนี้นะครับ เข้ากับ เข้ากับตัวรถเลยล่ะ เข้ากับตัวปั๊มพอดีเลยนะครับ ครับ โอเคนะครับ หากใครชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ หากใครสนใจติดตั้งดิสเบรกก็ลองโทรมาทักทายผมก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วยติดตั้งให้นะครับ แต่ว่าอีกบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการเจาะจานของผมนี่ใช้ มือเจาะเอานะครับ ใช้เครื่องสว่านเจาะมือเจาะเอานะครับ ความร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ร้อยนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ มี spacer นะครับ เพราะว่า มันเป็น ปั๊มปักข้างนะครับ เขาเรียกว่าปั๊มอะไรก็ไม่รู้นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ มี spacer รองอีกชั้นหนึ่งเพื่อ เพื่อให้มัน ออกมา แบบนี้นะครับ เอา ก็เอามุมนี้บ้างนิดนึงนะครับ มุมนี้นิดนึงครับ โอเคนะครับ ดูรถดูรถดูแต่หน้าตารถก็พอนะคนไม่เอานะครับ เจ้าของรถไม่เข้านะครับ วันนี้ อันนี้นะครับที่ ใส่ท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ สำหรับผมนะครับ มันมืดนะครับผมมันมืดไปหน่อยนะครับ
นั่ง มา มาปุ้นท้องตายซื่อเต้นข้างบน เขาบอกมันมันมักเต้นข้างบน